เป็นไงการใช้ชีวิตแบบเขินไหมเวลาไปไหนมาไหนคนเขาแซวเยอะเฟิร์น
ก็จริงๆมันโดนแซวมาสักพักหนึ่งก่อนหน้านี้แล้วด้วยค่ะ ตอนนี้ก็จะแบบยินดีอะไรเงี้ยเราก็ดีใจค่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เขินมากกว่าเดิมเท่าไหร่
จริงๆมีได้แอบกลับไปดูคลิปสัมภาษณ์คู่กันของเราเองไหมคะเฟิร์น
เออใช่
ก็แอบดูค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับ
เห็น feel เราตอนนั้น
ตอนนั้น
ก็ยอมรับว่าก็เขินบ้างแต่ต้องเก็บเอาไว้เพราะเดี๋ยวมันจะไม่คูล
อยากเป็นคน cool
อยากเป็นคนคูล
แต่คำตอบผู้ชายเขาก็ดูแบบว่าอู้ปกป้องเราแบบอู้นั่นน่ะเนาะ
จ้า
เป็นคำถามหรือเปล่าหรือเป็นคำแซว
ให้คำบอกเรา
เราเขินไหมเวลานายเขาตอบแบบว่าจริงจังแบบว่า
มีเอลเอิญเรานิดหน่อย
คือจริง จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีทั้ง part จริงจังอยู่แล้วเนาะเวลาเราคุยกันแล้วก็มีทั้ง part แบบเล่นอะไรเงี้ยคือไปที่อยู่หน้า backdrop ที่สัมภาษณ์กับวันที่เราคุยกันปกติมันเหมือนกันนะคะ
ไม่งั้นพี่เขาถามนะเขามีเสียงสองไหม
ก็มี
สามารถเรียนแบบได้ไหม
เลียนแบบได้แต่ไม่ทำให้ดูหรอก
อ้าว
อ่ะช็อต feel พี่ติดหนึ่ง
เผื่อเขาคนอยากรู้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าเหมือนพูดถึงมาร์ทหน่อยเหมือนเขาแบบว่าเขาบอกว่าทำไมแบบมันไม่เท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยเขาเคยแบบเรียกใบค่าใบขาแต่เราตอบแบบเขา shot feel อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบมานั่งแบบทำ react คลิปสัมภาษณ์คู่ด้วย
มานั่งดู อืม
หนูเคยกลัวเขาน้อยใจแล้ว หนูก็เลยถามมาร์ทมาว่าเอ้ยน้อยใจเปล่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคนน่ะเป็นกับเขาปกติคนที่ควรรู้สึกแปลกคือนายต่างหากเขาบอกงี้ ก็เลยอ๋อโอเคเพื่อนคงเข้าใจอะไรอย่างงี้
พี่มาร์ทบอกว่าถ้าสมมติมีอะไรติดหัวพี่มาร์ทถ้าเป็นพี่มาร์ทคือพี่เฟิร์นตบตบจริงไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นนาย
หยิบออก
หยิบ
อันนี้เราเรียกว่าสองมาตรฐานไหม
ก็คือเราแบ่งแบบชัดเจน
อยู่แล้ว
เอออยู่แล้วชัดเจน
ต้องบอกมาไม่ได้บอกพี่แล้วล่ะ
ก็จริงมาร์ทขอโทษนะเพื่อนรัก
พี่มาร์ทบอกว่าทนุถนอมมากไม่เคยเห็นมุมนี้จากพี่ใบเฟิร์นเลย
ก็จริงค่ะก็จริงของเขาก็ไม่มีอะไรจะเถียงเลย
เออเออ
เขาแซวเราไหมว่าเราเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะจริงๆเขาก็เคยพูดว่าอยากเห็นเฟิร์นมุมแบบนี้บ้างอะไรแต่พอด้วยความเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเฟิร์นก็จะแบบ รุนแรงหน่อยเพื่อนก็จะไม่ชิน
เขาร้องขอไหมว่าอยากได้รับการปฏิบัติเหมือนนายบ้าง
ไม่ค่อยนะเขาบอกว่านายควรกลัวเพราะเฟิร์นเหมือนผีเข้าเขาบอก
ก็แปลว่าเราเป็นมาตรฐานแค่กับทุกคนแล้วก็กับนายไม่ใช่สองถูกไหม
ใช่
แยกแค่คนเดียว
หนักแน่นไปเลยใช่
แล้วนายเคยเห็นมุมที่เราทำกับมาร์ทไหมหมายถึงว่า
เห็นตลอดค่ะคือด้วยความที่แบบอยู่ในกองอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ใช่คนแรกที่เป็นเหยื่อหนูเพื่อนๆทุกคนก็จะแบบเห็นนายก็จะเห็นวีรกรรมเฟิร์นกับเพื่อนอยู่จนทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ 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 แต่พอเป็นแฟนกันยังเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่า
อุ้ย
ถ้าหนูกับเพื่อนก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
แล้วกับนาย
เปลี่ยนไปอยู่แล้ว
เออ ยังไงมันยังมันเป็นโซนไหน
แสดงว่ามุมกันในการใส่ใจอะไรเพิ่มมากขึ้นสำหรับเฟิร์น
ก็มี มุมใส่ใจมุมงุงยิงกันก็มีแต่ไอความเป็นเพื่อนที่เรามีให้กันมาเป็นตั้งแต่แรกมันก็ยังมีคือมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบค่อนข้างสบายอะค่ะ
มีความเป็นหญิงมากขึ้นเวลาอยู่กับนาย
บางเวลาค่ะบางเวลาที่ยังแบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีเขาก็จะค่อนข้างชินค่ะเขาก็จะรู้
มันต้อง keep cool ตัวเองไหมเอ้ยฉันแบบจะต้อง keep cool ให้เขาดูให้ดูดีในสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยเลยค่ะ เขารู้จักเราเยอะมากๆแล้วเนอะแต่4-5 ปี เราก็ไม่ใช่ย่อยแต่ละอย่างที่เล่นที่ทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็รู้จักเฟิร์นมากๆค่ะ
คือไม่จำเป็นว่าพอเปลี่ยนสถานะแล้วเราต้องทำให้ตัวเองแบบว่าดูน่น่ารักสดใสสำหรับเขาตลอดเวลา
ยังมุ
น่าทะนุถนอม
ไม่นะ
อืม
ไม่มีจริงๆไม่มีอยู่ด้วยกันเพิ่นก็ตลกเล่นเฮฮาอะไรเงี้ยเขาก็เข้าใจ
เออ ยังไงก็อย่างนั้นเหมือนเดิม
ใช่แต่ก็จะมีแบบบางทีก็มีงุ้งงุ้งงิ้งคุยโทรศัพท์บ้างแต่ที่เมื่อก่อนไม่เคยมีอะไรเงี้ย
อ่า
มีความเปิดเผย
แล้วจริงๆเรายังเรียกไอ้นายอยู่ไหม
เคยมีหลุดบ้างเขาก็จะแอะ
อ่า
อ่า
อย่านะอ่ะ
เขาดุเหรอ
แปลว่าเขาไม่อยาก
ไม่ให้พูดไม่อยากให้พูด
เราเคยมีเสียงแข็งใส่ไหมแบบบางทีแบบจังหวะเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย
เสียงแข็งใส่เขาเหรอคะ
ไม่เข้าเสียงอย่างเราจังหวะที่เราแบบพูดอะไรกับแบบจังหวะเพื่อน
เขาไม่เคยเสียงแข็งใส่เรา
จริงเหรอ
แล้วเราล่ะคะ
ตอนเป็นเพื่อนด้วยไหม
เราก็ไม่มีเราก็จะแบบ
เราไม่
แบบเล่นอะไรเงี้ยตลกมากกว่า
อ่า
อย่างมุมงองแงงอะไรเงี้ยหลายคนจะแบบเหมือนไม่ค่อยได้เห็นคนก็จะแบบอุ๊ยแบบเซอร์ไพรส์เหมือนกันกับใบเฟิร์นมุมนี้อะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไง
เออ
ก็ตกใจตัวเองบ้างบางวันนะคะก็มีแบบอ้าวนี่เสียงฉันเหรออะไรก็มีบ้าง
ตกใจ
คุณเป็น feel in love อะไรอย่างงี้ไหมคะใบเฟิร์นจ๋า
ก็เป็นอะไรนะ
คิดว่าไม่ใช่ตัวเอง
เหมือนผีเข้าอย่างที่มาร์ทบอกบางทีก็
อ่า
ก็มีอะไรอย่างงี้
หรือเพราะความรักมันเลยทำให้เราได้เราเลยทำได้
หรือลึกๆเราอาจจะเป็นคนน่ารัก แต่ลึกมาก
แต่เพิ่งเห็น
ก็น่ารักไงเขาเลยรักเราไง
แต่เพิ่งได้เห็น
เฟิร์นยากไหมการที่เรามีความรักท่ามกลางสายตาคนอื่นความคาดหวังของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับคนมันไม่ยากนะคะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นขอบคุณมากกว่าคือก็เราก็เป็นแบบเด็กคนนึงเนาะไม่คิดว่าทุกคนจะแบบให้กำลังใจหรือตามติดขนาดนี้แต่ว่าด้วยพื้นฐานของหนูก็ มันเป็นเพื่อนกันมานานแล้วก็ตรงไปตรงมากับทุกอย่างก็ คุยกันก็พูดหรืออะไรก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรกดดันแล้วก็พยายามเรียนรู้กันและกันมากกว่าแค่นั้นเอง
เปิดเผยตัวตนกันขนาดไหนอะอย่างเรื่องส่วนตัวอ่ะเลอหรืออะไรกินข้าวเลยได้เลย
ปิดบังอะไรไม่ทันแล้วค่ะตั้งแต่สมัยถ่ายละครถ่ายหนังหนูก็สุดพลังเลย
อ๋อ เออ เอ อคือแบบ
คือเป็นข้อ
เปิดแผ่ตัวเอง100%ไปแล้ว
ตั้งแต่เป็นเพื่อนแล้วอะค่ะ
แต่พอเป็นแฟนก็ยังเราก็ยังกล้าทำอยู่ใช่ไหมคะหรือว่า
ก็ไม่เคยหยุดเลยนะคะหลายอย่างนี่นะ
ทำอะไรบ้างอย่างเช่น
อย่างเช่นอะไรก็คือเราใช้ชีวิตปกติเลยอ่ะถ้าทุกคนสงสัยเรื่องเลอก็อิ่มก็มีบ้างอะไรอย่างงี้ก็มี
อ่า
ต่อหน้าเขา
บ้างค่ะก็อยู่แล้วค่ะ
อย่างแม่หมูเมื่อก่อนจะแซวเราบ่อยมากเดี๋ยวนี้ยังแซวอยู่ไหมเพราะว่าแบบเออได้ละ
เปลี่ยนสถานะ
หรือ
ว่าที่
แล้ว
ว่าพอหลังจากที่เราตกลงว่าเป็นแฟนต่อหน้าสื่อแล้วแม่หมูเขา
ลูกสะใภ้แล้ว
ก็จะมีเวลาทำงานแม่ก็จะแท็กมาอะไรอย่างเงี้ยว่าคลิปนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างงี้
เขาก็รักมากขึ้น
ไม่ทราบเลยเนาะ
อ๋ออย่างพอมีความรักมันทำให้แบบว่า feel เราหรืออะไรมันดีต่อใจใบเฟิร์นยังไงบ้างไหมคะพอเรามี moment ความรัก
มันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการแบบทำอะไรทุกวันตื่นมาก็มีคนแบบอัปเดตว่าวันนี้เลิกงานแล้วเป็นยังไงทำงานเป็นยังไงก็เหมือนมีแบบมีคนเป็นคู่คิดคอยช่วยคอยอะไรให้กำลังใจกันแหละค่ะ
สิ่งแรกที่ตื่นมา
Morning ในไลน์
ทักกันทุกวันไหมเฟิร์น
ทุกวัน
ทุกวันจริงเหรอ
จริงๆก็คือนาย
ก่อนนอนหลับ good night ไหม เออ
เป็นคนแรกที่คุย
ข้ามไม่มีข้ามเลยใช่ไหม ไม่เคยมีข้ามเลยใช่ไหม
อยู่ที่ว่าใครตื่นก่อนแล้วพิมพ์มาก่อน
อ่า
อีกคนเดียวเป็นคน
เรียกว่าเป็นข้อตกลงอะไร
อันนี้เล่าเยอะไปแล้วนะ
เออเล่าทุกอย่างในชีวิตแล้วเนี่ย
ข้อตกลงอะไรอย่างนี้เลยไหม
ไม่
พยายาม
คะ
มันเพลินๆเนาะไม่เอาดีกว่า
หลอกหลอกถาม
เออลองถามไปเรื่อย
เล่าไปเรื่อยๆก่อน เอาน้ำพริก ว่าเพลินดี
อ้าวทริปล่าสุดทริปล่าสุด
เออ
น่ารักมาก
ทะเลไป
ไปทะเลกับเพื่อนๆของเพื่อนค่ะ
อืม นายไม่ได้ไปรู้สึก
ใช่ไม่ได้ไป
นายไม่ได้ไปใช่ไหม
เขาทำงาน
ชวนเขาไปไหม
ไม่ค่อยนะคะ
ไม่ชวนเลยเหรอเวลากับเพื่อนเนี่ยจะไม่ชวนเขาไหม
<laughs> ไม่มันคือรู้ว่าเขาทำงานจะถามอยู่แล้วว่าวันนี้ทำงานไหมคนไปที่นี่กับเพื่อนๆนะอะไรเงี้ยแต่ว่าทริปนี้มันแบบปุบปับมากเลยค่ะวันสองวันอะไรเงี้ยเอาเลย
feedback ลูกเป็นไงบ้างคะ feedback ลูกชุดว่ายน้ำเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะคะ
เขาไปถึง
ข่าวหมายถึง
อ๋อของนายเหรอ
หมายถึงเขามีคอมเมนต์มายังไง
คอมเมนต์มา
ห่วง
เขาก็ เขาบอกน่ารักดี
เขาไม่ห่วงแล้วเหรอ
ไม่ค่อยห่วง
ต้องส่งตรวจก่อนไหมคะ
ไม่ค่อยค่ะ ลงไปเลยผัว ผัวโพสไปเลย
อันนี้คือ soft ๆใช่ไหมชุดว่ายน้ำยังไม่แบบ
อันนี้คือหนักแล้วค่ะ
คือได้แค่นี้
นี่ยัง แรงมาก
ใบแบบว่าว่า ฉันสะดวกแค่นี้หรอ
ก็โอเคแล้วนะประมาณนี้ดีกว่า
อย่างเมื่อก่อนพ่อใบจะห่วงใบมากเวลาใส่ชุดลงชุดว่ายน้ำเลยเดี๋ยวนี้เขาลดความห่วงลงไหมหลังจากพอ
หรือมีนายมาช่วยเพิ่ม
ก็ไม่มีใครนะคะปกติเวลาเฟิร์นจะโพสต์หรือเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยว่าอยู่แล้วค่ะเราก็จะรู้ limit เราว่าเออเราประมาณนี้เราสบายใจสะดวกกับการเล่นน้ำเราอะไรอย่างเงี้ยเน้นเล่นสนุกค่ะเล่นจริงเล่นจัง
เหมือนก่อนหน้านี้แบบเฟิร์นไปเที่ยวหลายทริปเหมือนนายเขาก็เรียกร้องว่าอยากมีทริปไปกับเขาบ้างเราไปกับเพื่อนไปกับ
ก็แต่คิวงานมันไม่ค่อยตรงกันค่ะ แต่ก็เราก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ยว่าก็หาคิวว่าถ้าว่างชนกันก็อยากไปเที่ยวด้วยกัน
เห็นว่าจะมีทริปในเมืองไทย
เชื่อเขา
หาคิวอยู่
อ๋อเขาก็พูดอยู่ก็อยากไปเที่ยวด้วยกันค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมันต้องแบบว่างชนกันหลายวันหน่อยอะไรเงี้ยเข้าใจไหมคะ ฮะโอเค
อันนี้คือแจ้งให้ทราบ
เออ
อันนี้คือขออนุญาต
สะดุ้งเลย
อะไรเหรอฮะ
แล้วอย่างพอมีนายเข้ามาช่วยดูแลคนหนึ่งพ่อเขาสบายใจขึ้นไหมในการที่มีนายเข้ามาในชีวิตของเฟิร์น
เราก็ไม่เคยถามเนาะ ไม่รู้เลยตอบแทนพ่อไม่ได้ด้วย
จริงเหรอแม่ถามไม่เคย
แต่อาจจะแบบเราก็เป็นลูกสาวแบบ feel ห้าวๆคุยเล่นคุยอะไรหรืออาจจะไม่ก็ไม่ได้แบบแสดงแบบพูดกันว่าเออพ่อห่วงลูกหรือลูกห่วงพ่อแต่จะคุยเล่นกันแบบเหมือนเป็นเพื่อนน่ะเก๊กๆจริงๆเก๊กๆมากกว่า
พ่อเคยพูดถึงนายยังไง
ส่วนใหญ่พ่อจะเคารพการตัดสินใจของหนูหมดเลยนะคะก็เอาและลูกอยากเห็นลูกมีความสุขเท่านั้น
นายเข้าหาพ่อยังไง
ก็มีลงมีไลน์มีพูดคุยกันอย่างวันเกิดก็ส่งผลไม้ไปให้คุณพ่อ
น่ารัก
โอเคนะ
เดี๋ยวรอบหน้าไม่มีอะไรเล่าแล้วนะ
นั่นแหละสิ
ออกงานวันเป็นวัน
แล้ววันอาทิตย์พี่ต้องเล่าอะไรอ่ะถาม
วันอาทิตย์มีเรื่องอะไร
วันอาทิตย์ทำอะไรอ่ะ
วันอาทิตย์เรื่องอะไรอ่ะ
วันอาทิตย์ทำอะไร
เขารู้งานวันต่อวันโทษทีค่ะ
ฉีกหน้าอีกแล้วนะ
แรงมาก
ขอถามเรื่องบ้านสั้นๆได้ไหม